สวัสดีจ้าเพื่อนๆ แม่ส้มพาเพื่อนๆมาเก็บมะยมฝรั่งจ้ะ ตอนนี้สุกแล้วจ้ะ ถ้าบ่เก็บ อ่า มันก็สิร่วงแล้วจ้ะ ร่วงหรือหรือบ่นั่นก็อ่านกสิกินจ้ะ แม่ส้มก็เลยสิมาเก็บไปเฮ็ดแยมก่อนจ้ะ กินลูกสุกก็ได้จ้ะ แต่ว่ามันหลายกินบ่หมดดอกจ้ะ ลูกดิบก็เอาไปตำ ตำคือตำบักยมบ้านเฮาได้จ้ะ เปรี้ยวๆ เอาไปตำใส่ใส่กับน้ำพริกกะปิก็ได้ หรือว่าเอาไปดอง เอาไปดองไว้ก็ได้จ้ะเพื่อนๆ หรือว่าแช่ใช้ช่องฟิตเอาไว้ถ้าตำก็ได้จ้ะ หน้าหนาวบ่มีเนาะจ้ะ ดกดกจ้ะเพื่อนๆ แม่ส้มปลูกไว้ต้นหนึ่งจ้ะ อันนี้ประมาณต้นนี้ก็ประมาณสี่ห้าปีแล้วล่ะจ้ะ ว่าสิขยายพันธุ์เพิ่มอีก แต่ว่าฝั่งนี้แม่ส้มเก็บไปตำแล้วจ้ะ ก็เลย เก็บไปตำเรื่อยๆก็เลยบางๆ ส่วนตัวนี้เป็นบักพริก <laughs> อันฝั่งนู่นเป็นบักเบนนะจ้ะ ส่วนตัวนี้เป็นบักเบน บักเบนท่านได้สุกดีปานใด อาทิตย์หน้าพุ่นละจ้าจังสิสุกดี บักเบนฝรั่งจ้ะ แต่ว่าก็เก็บอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าเพิ่นก็ทยอยสุกไปจ้ะ นี่จ้ะ ตัวนี้เป็นบักยมนะจ้ะ บักยมฝรั่ง อันนี้เพิ่นสุกแล้วแม่ส้มเก็บไปเฮ็ดแยม เอาเอ่อไปต้มเฮ็ดแยมจ้ะ แล้วก็ผสมกับอันแครอทจักหน่อยจ้ะ ใส่น้ำตาลที่ที่เฮ็ดแยมจ้ะ นี่ ข้างในก็เป็นมีเม็ดนั่นสิจ้ะ โอเคนะจ้า เดี๋ยวจังในโอกาสหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ แม่ส้มเก็บบักยมฝรั่งก่อนจ้า สวัสดีจ้ะ